พามาดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ คนถ่ายเอาไว้บอกว่าเฮ้ยงานนี้เราจะรอดหรือเปล่าวะมันจะมาชนหรือเปล่าเรือลำใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาที่ร้านอาหารครับ
เรือชนกันนะครับ เรือชนกัน ถอยออก ถอยออก มันทิ้งสมอแล้วแต่มันยังไม่หยุด มันไม่อยู่หรอกเรือมันมึน เรือมันหนัก
เนี่ยแชมป์เห็นไหมแจ็คกับโรสเนี่ยกระโดดลงมาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โฮ ครับ ไม่ใช่ไททานิก
นี่โอ้โหแต่พุ่งเข้ามาขนาดนี้
แล้วเรือลำใหญ่มากเลย
ถอยไปไม่ใช่บอกเรือนะ
ครับ
คนเพราะเรือมันคงถอยไม่ได้แล้วถอยไปคือบอกให้คนเนี่ยออกมาก่อนแล้วตรงนั้นคือท่าน้ำมีร้านอาหารอยู่ด้วยคุณผู้ชมอันนี้เป็นเพจกู้ภัยพระประแดงเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เออ ครับ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับจุดท่าเรือพระประแดงนี่แล้วก็คือเอาจริงเป็นเรือบรรทุกน้ำมันที่เบียดกับเรือโป๊ะบรรทุกทราย
ครับ
ปรากฏว่ามันก็เสียนะเสียการทรงตัวเนี่ยแล้วมันก็เลยพุ่งเข้ามาบรรยากาศก็จริงๆอ่ะบรรยากาศกำลังสวยเลยนะ
ใช่
โพเพเนาะ
เออ
กินข้าวกันดูแบบดูน้องดูน้ำอะไรก็ว่ากันไปแล้วมีร้านอาหารริมน้ำหลายร้านด้วยแตกตื่นกันพอสมควรสุดท้ายอาจโชคดีตรงที่ว่าเรือมันเบรกและหยุด
อา อ๋อเบรกทันนะ
ไม่งั้นกลายเป็นว่าโอ้มื้อนี้กลายเป็นมื้อแบบระทึกนิดนึงคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้